สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนยิงปลาราคา 1,500 บาทจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ 1,500 ส่งฟรีปลายทางนะครับเป็นงานไม้ป่าทำสีดำด้านนะครับประกบคู่ชุดราง K1 นะครับ ตัวนี้เป็นระบบไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับ ตัว ระบบไกนะครับเป็น ระบบ Easy Lock นะครับมีตัวช่วยล็อกตรงนี้นะครับแล้วก็เป็น safe นกนะครับระบบไกรับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับสึกหรอมีปัญหาตอนไหนสามารถส่งกลับมาเคลมได้ฟรีนะครับซ่อมฟรีนะครับซ่อมไม่ได้เปลี่ยนตัวใหม่ให้ฟรีนะครับรับประกันให้ตลอดชีพนะครับเรื่องระบบไก ราง K1 นะครับปลายรางก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ราง K1 ปลายรางจะมีรูตรงนี้นะครับเพื่อรับสาย PE นะครับสาย PE นะครับที่อยู่ในท่อตัวนั้นนะครับมันจะเข้าไปฝังตัวอยู่ในตัวรางนะครับเนี่ยครับมันจะเข้าไปอยู่ในรูนะครับลูกดอกก็จะอยู่ร่องข้างบนนะครับสาย PE จะอยู่ใต้ลูกดอกนะครับเข้าไปอยู่ในรูนี้นะครับแล้วก็ล็อกอยู่ในรางเลยนะครับ ล็อกอยู่ในตัวรางจนมาถึงหน้าไกนะครับเวลาเรายิงนะครับมันก็จะคลายตัวตามลูกดอกไปข้างหน้าหมดนะครับมันจะไม่มีจังหวะที่มันหย่อนแล้วก็ขึ้นมาพันกับยางนะครับทำให้มีความปลอดภัย 100% นะครับตัวนี้รับประกันให้ 100% เลยนะครับว่าไม่มีอาการลูกดอกติดขัดแน่นอนนะครับตั้งแต่ใช้งานมาผมทั้งทดลองเองทั้ง ก่อนที่จะนำมาจำหน่ายนะครับทั้งใช้เองนะครับ มายาวนานนะครับกว่าจะเอาออกมาขายนะครับก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องลูกดอกติดขัดเลยสักครั้งนะครับไม่เหมือนรางรุ่นเก่านะครับรางรุ่นเก่าที่ผมทำนะครับปีกมันจะคาดอยู่สาย PE มันจะอยู่ข้างปีกนะครับมันจะไม่ได้ล็อกอยู่ในรางแบบนี้นะครับมันจะพาดอยู่ข้างๆนะครับเวลาเรายิงนะครับมันจะมีจังหวะที่สายมันหย่อนนะครับเดี๋ยวผมจะแปะวิดีโอไว้ท้ายคลิปให้ดูนะครับ มันจะมีจังหวะที่สายมันหย่อนแล้วก็มันมีโอกาสขึ้นมาพันกับยางนะครับอาจทำให้ลูกดอกดีดกลับมาใส่เราได้นะครับเป็นรางรุ่นเก่านะครับส่วนตัวนี้นะครับราง K1 นะครับรุ่นใหม่นะครับเป็นตัวล็อกสายในท่อเลยนะ ตัวล็อกสาย PE ในรางเลยนะครับเนี่ยครับฝังตัวอยู่ในตัวรางเลยนะครับเวลาเรายิงมันจะคลายตัวออกไปข้างหน้าหมดทำให้มีความปลอดภัยแน่นอน 100% นะครับตัวนี้ ราคา 1,500 จะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ 1,500 บาทนะครับก็จะมีท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์1ชุดลูกดอก1ลูกนะครับยาง1ชุดตามที่เห็นนะครับ ปีกค้างคาวเป็นสแตนเลสนะครับนี่ครับตามนี้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0972688650 ตามนี้เลยนะครับ นี่ครับ 1,500 บาทจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไปดูคลิปวิดีโอทดสอบความแม่นยำแล้วก็ผมจะอธิบายเรื่องความปลอดภัยไว้ท้ายคลิปนะครับไปดูครับ สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาทดสอบปืนยิงปลาราคาถูกนะครับ 1,500 บาทจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ 1,500 บาทเท่านั้นนะครับส่งฟรีปลายทางด้วยนะครับเป็นราง K1 นะครับเป็นไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับมีตัวช่วยล็อกตรงนี้นะครับเราผลักลูกดอกเข้ามาชนนะครับแล้วก็กดตรงนี้ช่วยนะครับนี่ครับในการล็อกนะครับหรือว่าเราจะดึงเข้าเลยก็ได้นะครับแบบลูกดอกปกตินะครับจับตรงนี้อย่างนี้แล้วก็ดึงเข้าก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าในกรณีที่เงี่ยงมันสั้นเราก็ผลักเข้ามาให้มันชนป๊อกตรงหน้าไกนะครับชนให้มันชนก่อนนะครับแล้วก็กดตรงนี้ลงไปนะครับเนี่ยครับมันก็จะดึงลูกดอกเข้านะครับ safe นะครับมีระบบสปริงภายในป้องกัน safe ตกนะครับ safe ปลดง่ายปิดง่ายนะครับนี่ครับ เปิดง่ายปิดง่ายนะครับ ราง K1 นะครับ นี่ครับจะมีรูรับเชือกตรงนี้นะครับ จะมีความปลอดภัยนะครับ เชือกจะเข้าไปอยู่ในรูนี้นะครับ แล้วก็ฝังตัวในรางเลยนะครับ เวลาเรายิงเชือกมันก็จะคลายตัวไปข้างหน้าหมดนะครับ มันจะไม่กระเด็นกระดอนขึ้นมาพันกับยางนะครับ เพราะว่าเชือกมันจะไม่มีจังหวะที่มันหย่อนนะครับ เหมือนรางรุ่นก่อนๆนะครับ ที่ผมเอา เชือกพาดไว้ตรงปีกนะครับ เวลายิงไปแล้วมันจะ มีจังหวะที่เชือกมันหย่อนนะครับพอลูกดอกมาถึงตรงนี้นะครับ เชือกมันหย่อนแล้วมันจะพันกับยางนะครับ มันก็จะขาดทิ้งนะครับ สาเหตุที่เรารู้นะครับ เพราะว่าผมใช้อยู่บ่อยๆนะครับรางรุ่นก่อนๆผมยิงตลอดมันก็มีจังหวะที่มันขาดนะครับ จังหวะที่มันขาดเราก็จะเห็นว่าเชือกมันจะมาบาดตรงนี้นะครับ มันพันแล้วก็มันบาดนะครับ แล้วมันก็กระชากลูกดอกขาดทิ้งไปนะครับ ถ้าเราใส่สายไม่ใหญ่นะครับ บางคนไปเล่นสาย 200 ปอนด์อย่างนี้นะครับ ก็มีโอกาสกระเด็นกลับมาใส่ตัวเราได้นะครับ ส่วนรางรุ่นนี้ก็ปลอดภัย 100% นะครับ จะใส่สายใหญ่เท่าไหร่ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ขึ้นมาพันกับยางแน่นอน 100% นะครับ เพราะว่ามันฝังอยู่ในรางเลยนะครับ เชือก นะครับ ปลอดภัย 100% นะครับ 1,500 บาทนะครับ จะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางก็จะมี ไกกล่อง Easy Lock Stainless เนี่ยผมรับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับ ลูกดอก1ลูกนะครับ ยาง1ชุดตามตัวอย่างนะครับ อันนี้คือยางเก่าที่ผมเอามาใช้ทดสอบนะครับ ไอ้ที่ ให้ลูกค้าไปก็จะเป็นยางใหม่นะครับอันนี้คือตัวอย่างให้เฉยนะครับยาง1ชุดแบบนี้นะครับท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์1ชุดแบบนี้นะครับ แถมมาให้1ชุดครบชุดพร้อมยิงตามที่เห็นในคลิปนี้เลยนะครับ ปีกค้างคาวนะครับลืมไปปีกค้างคาวเป็นปีกค้างคาวสแตนเลสนะครับ มาครับ เอาที่ใช้ทดสอบนะครับความแม่นยำก็จะเป็น เป้าขวดกระป๋องน้ำอัดลมนะครับผมจะยิงใส่ตรงตูดนะครับ ไม่ได้ยิงใส่ขวดเลยนะครับดูนะครับมันจะมีรอยบุบตรงนี้นะครับ รอยบุบตรงนี้ผมจะเอาไว้ข้างบนนะครับ มาดูกันว่ามันจะเข้ากลางไหมหรือว่ามันจะขึ้นบนลงล่างออกซ้ายออกขวาครับมาดูกันครับเพราะว่า เราจะรู้นะครับเราบีบตรงนี้ไว้ให้มันบุบนะครับมาดูนะครับ ระยะสักประมาณ10 ก้าวยาวๆนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 9นะครับ รวมกับที่ ยืนไม่ถึงกระป๋องก็ประมาณ12 ก้าวนะครับยาวๆนะครับ ก็ประมาณ10กว่าเมตรนะครับ14-15 เมตรได้ มาดูนะครับ นี่ครับ เอาประมาณนี้ครับ นี่ครับรอยบุบที่บุบไว้นะครับก็ เนี่ยครับเกือบกลางนะครับ นะครับรอยฉีกมาถึงตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับเกือบกลางนะครับลงต่ำนิดนึงนะครับระยะ10กว่าเมตรนะครับผมยิงแบบ ไม่ได้เผื่อนะครับเนี่ยครับ นี่ครับใครที่สนใจนะครับติดต่อมาเลยนะครับที่ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0972688650 นะครับ 1,500 บาทจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับได้ครบชุดพร้อมยิงเลยนะครับ ฝากกันด้วยครับ ในรางทั่วไปที่เชือกวิ่งอยู่ข้างนอกแบบนี้นะครับหลายๆท่านก็คงจะเคยเจอนะครับปัญหาเวลายิงออกไปแล้วลูกดอกขาดทิ้งนะครับทั้งๆที่เราเช็คดูแล้วว่าพันท่อดีนะครับ สายไม่ติดไม่ขัดนะครับเชือกไม่มีที่ติดนะครับเวลายิงออกไปลูกดอกก็ยังขาดทิ้งอยู่ดีนะครับ ปัญหาก็คือนะครับเวลาเรายิงออกมานะครับลูกดอกถึงตำแหน่งตรงนี้นะครับมันจะมีตำแหน่งที่เชือกมันหย่อนนะครับ แล้วเชือกที่หย่อนเนี่ยครับมันอาจจะเข้าไปพันกับยางนะครับ ไปพันไปม้วนเข้าเราไม่รู้นะครับว่ามันจะพันท่าไหนนี่ผมพันให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ แรงสะท้านแรงดีดของยางมันจะทำให้เชือกกระเด็นขึ้นมาพันนะครับ แล้วลูกดอกก็จะวิ่งออกมานะครับพอวิ่งมาพ้นปลายรางนะครับมันก็จะกระชากยางตามออกมาแบบนี้นะครับ นี่ครับดึงยางตามออกมานะครับ แล้วก็ยางก็อาจจะกระชากลูกดอกกลับไปได้นะครับถ้าเชือกไม่ขาดทิ้งนะครับ ถ้าเชือกมันเล็กนะครับมันก็อาจจะขาดทิ้งนะครับในกรณีแบบนี้มันเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆนะครับผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นตลอดนะครับแต่ว่ามันมีเหตุการณ์ที่มันลูกดอกขาดทิ้งอยู่บ่อยๆนะครับหลายๆท่านก็คงจะเคยเจอนะครับ ส่วนรางตัวนี้นะครับมันจะมีรูรับเชือกด้านล่างนะครับลูกดอกจะวิ่งอยู่ข้างบนนะครับ เชือกเข้าไปอยู่ในรูใต้ลูกดอกนะครับตรงนี้นะครับเราขุดรูไว้นะครับร่องข้างบนจะเป็นร่องลูกดอกนะครับแล้วก็เชือกมันจะวิ่งมาตามร่องนะครับ นี่ครับเชือกมันก็จะอยู่ใต้ลูกดอกนะครับ เวลาที่เรายิงออกไปนะครับเชือกมันก็จะค่อยๆคลายตัวออกไปตามนะครับ มันจะวิ่งอยู่ในร่องตลอดนะครับเชือกมันจะออกไปทางปลายนะครับมันจะไม่ขึ้นมาพันกับยางนะครับ จึงทำให้มีความปลอดภัยนะครับลูกดอกไม่ดีดกลับมาแน่นอน 100% ครับปลอดภัยแน่นอนครับ